ครับสบายดีทักทายเนาะทุกคนเนาะ วันนี้มาพ้อยามแลงอีกแล้วทุกคนเลย นี่เมนูนี่ ผัดปลากระป๋องใส่ผักบงเนาะผักบงใส่ปลากระป๋อง แล้วก็ตำกับ ขนมจีนเนาะทุกคนเนาะ ตำขนมจีนใส่หยังก็ ดอกจอกมั้ง มามาเอาอะไรห่างทุกคนกินข้าว อืม คักกันเนาะ ทุกคนเด้ได้หยังเนาะกินแลงเนาะ เป็นเมนูเรียบง่ายทุกคน แต่ก็โอเค รสชาติโอเคนะ เรียบง่าย แต่อร่อย อืม อันนี้แม่บ้านมาเฮ็ด แม่บ้านตำ
จ้ะ
ฮะ
คือใส่
ลืมใส่ปลาแดกบ่ ลืมใส่ปลาแดกบ่
ใส่แหละใส่ปลาแดกแล้วเป็นนัว ลืมใส่น้ำปลา ปรุงแล้วเบิดละ
จืดทุกคน อืม
นัวก็บ่นัว
นี่คักคักทุกคน
ปรุงนัว
นี่บ่แม่นเนาะ แต่ปรุงอย่างแต่ เครื่องเบิดเนี่ย เครื่องบ่พอ
แต่บ่เห็นเฮายังคือ
หือ ก็เครื่องบ่พอก็รสชาติแบบนี้จักสิเว้าจั่งใดทุกคน
เอาวะ แต่ว่าเฮาเห็นเครื่องเบิด
บ่ บ่เลย แซ่บทุกคน หอมปลากระป๋อง แต่ผักผักบงอันนี้มันบ่บ่ บ่ปานใดวะ ต้องใช้ผักบงน้ำอะทุกคน ผักบงเครือ มันน้ำมันสิออกกว่านี้ อันนี้น่าสิเป็นผักบงต้นมั้งครับ มามาทุกคน เดี๋ยวจะได้กับบ่าวโทนขอตัวเพียงส่ำนี้เด้อทุกคนบ่าวโทนขอตัวกินข้าวก่อน ถ่ายพอเป็นพีเนาะทุกคนเนาะ พอได้มีคลิปลงไว้แต่ละมื้อ บ๊ายบายทุกคน